เปียกสิครับ พ่อ โดนโคลนอะ โดนโคลนนะลูก โดนน้ำอะหนูสาดน้ำใส่อะ อืม จะเป็นอาหารของปลาครับปลาเล็ก ปลาเล็กได้กินขี้ช้าง ปลาใหญ่ก็กินปลาเล็ก ส่วนชยพลบริจาคอาหาร ก็เป็นอีกวันนึงครับสวัสดีปีใหม่นะครับ สวัสดีปีใหม่กับวันใหม่ๆปีใหม่นะครับกับชยพลช้างน้อยเมืองอุทัยธานีครับ มาถึงที่ทำงาน ทำงานไปบ้างแล้วครับผม ได้ไปห้าหก จานละขาย ขายกล้วยไป นะครับ เสร็จแล้วก็เลยพาเล่นน้ำได้เลยครับแต่เช้า นะครับ ก็ขอให้ทุกคนทุกท่านนะครับ สมความมุ่งมา่ปรารถนานะครับ แคล้วคลาดปลอดภัยจากพยันตรายใดๆทั้งปวงนะครับ นี่ พูดถึงก็มาเลยครับมาอวยพรเงี้ยหนูหนูอวยพรเงี้ย หนูอวยพรให้แม่แม่เงี้ย เออ หนูอวยพรให้แม่แม่ใช่ป่ะ เงี้ย นะครับ ก็แม่แม่ที่ติดตามชยพลอยู่นะครับ หลายๆท่านนะครับผมโอ้โห จู่โจมถึงตัวผมเลย นะครับก็ขอให้ทุกคนทุกท่านนะครับอย่างที่บอกไปนะครับ แล้วก็มีความสุขนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงอันนี้ผมถือว่าสำคัญนะครับ ไอ้ส่วนเรื่องเงินทองที่ใครว่าสำคัญมันก็สำคัญแล้วครับ แต่ถ้าได้สุขภาพที่ดีนะครับ ถ้าได้สุขภาพที่ดี ทุกคนทุกท่านก็จะมี มีความสุขนะครับมีแรง ในการทำมาหากินนะครับ ในการใช้ชีวิต ถ้าสุขภาพดีครับเราใช้ชีวิตยังไงก็ได้ครับ เรามีความสุขแน่ ถึงเวลากินได้กินถึงเวลาเที่ยวได้เที่ยวถึงเวลาทำงานได้ทำเต็มที่ครับ <laughs> เอ่อไอ้พวกจอกพวกแหนอะไรเนี่ยมันมันเริ่มเยอะครับ อ่ามันขยายพันธุ์เร็วครับแต่แรกๆมันก็มีมาหน่อยเดียว นะครับมีมาน้อยตอนนี้เริ่มเยอะขึ้นครับ ตอนนี้เริ่มเยอะขึ้น เต็มสระเลยครับตอนนี้ บึมบั่มบึมบั่มโวยวายครับ อือฮึอือฮึ ไอ้ครับพอเขาหันหลังเขาตีน้ำใส่ครับ ลูกค้าก็ นะครับ ทยอยออกไปนะครับ คันใหม่ก็นู่นก็เตรียมเข้ามานะครับ ออกสามคันเข้าสามคันครับ นะครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาตนะครับเนาะ อ่าได้ไม่ไม่ถึงสิบนาทีแล้วครับคงได้แค่นี้แหละแล้วก็เดี๋ยวผมต้องไป นะครับเดี๋ยวก็ปลดชยพล เข้าไปล่มไปหลักนะครับ ไปที่ทำงาน นะครับ ก็อาจจะใช้สองมือไม่ได้เอ้ยใช้มือเดียวไม่ได้นะครับเดี๋ยวจะเอาไม่อยู่ นะครับ เดี๋ยวจะเลยไปรถลาชาวบ้านชาวช่องเขาครับ เดี๋ยวดิ หมุนหมุนหมุนตามกันพ่อก็จะปลดโซ่ลูกก็หมุนหนี นะครับถ้ามีโอกาสนะครับก็เรียนเชิญทุกคนทุกท่านนะครับ มาเที่ยวหาชยพลนะครับ ที่สวรรค์บ้านนาหนึ่งเจ็ดสี่ครับ เป็นที่ทำงานไอ้หนูเขาเรียกอะไรที่ทำงานเนี่ย ที่ทำงานไงลูก พ่อกระพือรองเท้าเปิดครับ อาวับอาวับ <laughs> ไม่ได้ใส่หลายปีครับคู่เนี้ย ไม่ได้ใส่หลายปีครับ พอใส่เขาวันเดียวครับพังเลย เพราะว่าของไม่ได้ใช้มานานแล้วมันก็ใช้มาจนแบบเหมือนมันสึกแล้วครับ แล้วก็จอดทิ้งไว้อาจจะกาวแห้งอะไรครับเสียเสียหายนะครับ ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณแม่ทุกคนนะครับพี่ๆแม่ๆทุกคนนะครับ แล้วก็มีโอกาสเราคงได้พบกันครับผมสวัสดีครับ